นะ ลองนะเป็นตัวแทนจาก อ่ะกลับไปนะ สี่สามเดี๋ยวพี่ขอปากกาแท่งได้ไหม
เอาปากกาไปพี่เสือ
แล้วก็เขียนชื่อนะที่ไหน อ่ามาตอนนี้ ใครจะจับต่อดีเนาะ
ขอถ่ายขอถ่าย
แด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  โอ้เหี้ย เบอร์
อะไร เบอร์หนึ่งคืออะไร ก่อน
ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ ลังหนึ่งต้องมาแล้ว
อ่าหน้าเร็ว เพชรก็ได้
บอกเลยเนาะ
ได้ที่มาตะโกน
พูดเล่นๆนั้นแหละ
ตะโกนน่าเบื่อมากเลย
ได้อยู่
น่า
จะได้อยู่แต่เอามาให้ตอนนี้อาทิตย์เนาะ
ไม่เป็นไรเหลือเลือกเรา
เบอร์สิบเอ็ด
เอาเอาเบอร์สองเบอร์สามอะไรพันหนึ่ง
อ่าโอเคสุขภาพแข็งแรงครับ
รู้ได้ไงอาจพี่เสืออาจจะเปลี่ยนจองก็ได้
อาจจะเบอร์ท้ายๆก็ได้ ตัวไม่ตะโกนเด้
เบอร์หกเนาะ สุขภาพแข็งแรง
เปลี่ยนกันเลยฮะ
ไปก่อนใคร
เอาไปจับ
เอาถ่ายให้พี่หน่อย
ไปจ้ามา
ต้น
เบอร์หกเอา
เบอร์หก
แล้วแต่ก่อนเจ้าเลขหนึ่งข่อยออกด้วย
ขอบคุณมาก สามสี่ห้า
อ่าสามสี่ห้ามีนะรางวัลใหญ่นะ
อ๋อตื่นเต้นแปด
แปด
อะไร อ่ะสุขภาพแข็งแรงนะใช้เอ่ย
ไปบอกแม่
ใช่ไหม
แม่มันมีแม่ก็มาสิมาเลย
อ่า
ไหน
ยังอยู่แต่แม็กพันหนึ่งยังอยู่
ป้ามาจับ
เจ็ดเบอร์เจ็ด
อุ้ยปัญหาไหนแท้ๆเลยนี่ รางวัลใหญ่หมดแตกเลยแปลไหม
อ่ามา
ใส่แม่แม่
ปัญหา ปัญหารางวัล
เพิ่งตื่น
ได้แท้
นะ ให้พอเบียร์นะ เบอร์หนึ่งวิ่งนักกรเราไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ตอนเลี้ยงไก่เนาะ
ตายโลดทนนะ
เบอร์อะไรเอ่ย
นะ
ร้านไหนพันหนึ่ง
นี่เหลืออีกสองคนใครเอ่ย
ไอ้นา นาได้แล้ว
ไปแล้ว
หินไปแม่
ก้อย พี่กรณ์กลับให้ก้อยหน่อย
อ่ะก้อย
ก้อยก็ใส่อีกวันนี้
ก้อยกับใครอีกคน
พี่แมวครับ
พี่แมว เออ ไม่เรียกพี่แมวเนาะ
ไปเรียกแล้ว
เบอร์สี่
สุดท้ายแล้วพี่แมว
พี่แมวนะ
โอเค
เบอร์สุดท้าย
ก้อยเหรอ โอเค
อ่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะพี่เสือ
ที่ส่งไก่ เค เอฟ ซี มาให้กินกัน
ค่ะ
อ้าวพี่แมวอ่านี่นี่พี่แมวจ้า พี่แมวพอดีเลยไม่ต้องจับ สุขภาพแข็งแรงนะพี่แมวนะ อ้าวขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
พวกเราขอบคุณพี่เสือแล้ว ขอบคุณค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่เสือ
วันนี้อยู่กี่คน